สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกทุกคนนะครับพี่น้องครับผมลุงธัชครับ วันนี้ลุงธัชพบพี่น้องของเราในงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้านะครับ วันนี้ครับผมจะมานำเสนอครับ เป็นสิบล่างตัดสองสูตร ก่อนที่พี่น้องจะเห็นชุดนี้ผมได้ลงร้อยบนตัดสองสูตรไปแล้วครับ ต่อไปนี้จะเป็นสิบบนตัดสองสูตรแล้วก็จะต่อด้วยหน่วยบนตัดสองสูตรนะครับเสร็จแล้วเอาร้อยเอาสิบหน่วย มาชนกันหมดเราจะได้สามตัวตรงๆและต่อจากนั้นก็จะเป็นเลขดับร้อยบนดับสิบบนและหน่วยบน หน่วยบนตามติดมาจับชนกันอีกครับจะเหลือสักกี่ตัวฝากไว้ด้วยครับ มาครับในส่วนของ สิบบนตัดสองสูตรวันนี้ผมวางหลักสิบไว้ สูตรละสี่ตัว อ่ะมาดูกันครับผมจะพาฟังคำเตือนแล้วมารับชมพร้อมกันพี่น้องครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับ คลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอนี้ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับผมขอย้ำว่าเป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเรานะครับ สนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชพี่น้องครับ มาครับฝากและเตือนแล้วพี่น้องครับ ทีนี้ก็จะมาถึงตัวสูตรและวิธีทำเลย มาดูสูตรที่หนึ่งกันครับ สูตรนี้ผมไม่ใช้สามคูณ เดี๋ยวนะสามคูณสิบบนหรือร้อยบนสามหนึ่งสาม หกเจ็ดศูนย์ห้า สามสองหก เก้าศูนย์สามแปด สามแปดยี่สิบสี่ เจ็ดแปดหนึ่งหก สามแปดยี่สิบสี่เจ็ดแปดหนึ่งหก สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามศูนย์ได้ศูนย์ สามสี่สามสี่สิบสอง ห้าสามห้าสิบห้า แปดเก้าสามคูณสิบบนนะครับ ไม่ใช่ร้อยไม่ผมเห็นตัวผมมาร์กสีไว้ จะเป็นสามคูณสิบบนตามสูตรนะครับ จะเริ่มพาพี่น้องคำนวณจากสิบหกพฤศจิกามานะครับถ้าสามคูณสิบบน สามคูณสี่ เป็นสิบสองนะครับเอาสองมาบวกรหัสสาม สองมาบวกสามเป็นห้า สาม ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ โอเคครับ สูตรที่หนึ่งพี่น้องครับเราได้มาแล้วคือ ห้า หก เก้า สี่จะมีหลักสิบในนี้หนึ่งตัว แล้วทีนี้จะเอาสูตรที่สองมาใส่ตรงนี้ แล้วตัวไหนมันชนกันเราก็จะนำตัวนั้นไปเป็นหลักสิบในงวดต่อไป สูตรนี้ผมให้ใช้สิบหน่วยล่างนะครับพี่น้องครับ สิบหน่วยล่างแล้วก็สิบครั้งที่หนึ่งนะ สิบหน่วยล่างบวกสิบที่หนึ่ง จะเป็นบวกแบบนี้นะครับสามบวกเจ็ดได้สิบ สิบมาบวกศูนย์มาบวกศูนย์ก็จะได้ศูนย์ ผลบวกได้ศูนย์เอาศูนย์มาบวกรหัสศูนย์ตัวนี้ได้ศูนย์อยู่เช่นเคยเช่นเดิม ศูนย์มาบวกห้าอีกตัวหนึ่งก็จะได้ห้า เอาห้ามาบวกสองจะได้ที่เจ็ด เจ็ดมาบวกสี่ก็จะได้อยู่ที่หนึ่งตัวนี้ แล้วทีนี้พี่น้องครับเราก็จะใช้สองสูตรนี้ ในเมื่อสูตรนี้มันมีหลักสิบอยู่หนึ่งตัวและสูตรนี้มันมีหลักสิบอยู่หนึ่งตัว ถ้ามาชนกันเราก็จะได้หลักสิบในงวดต่อไปทันทีมาดูครับ อย่างงวดนี้ตัวแรกชนกันคือเลขห้า พอได้ห้าวงกลมไว้และยกห้ามาไว้ทางนี้เพื่อที่จะนำไปใช้ในงวดถัดไปคือเลขห้าตัวที่หนึ่งและ หก หกสูตรนี้มีสูตรนี้ไม่มีแสดงว่าไม่ใช่ เก้า เก้าไม่มีในสูตรนี้สี่ สี่ไม่มีในสูตรนี้ ก็แสดงว่าหลักสิบเหลือตัวเดียว ห้า หก เก้า สี่ได้ห้าตัวเดียวถ้าจะนำไปใช้เราก็จะได้แค่ x ห้า x นี่นะครับ ถ้างวดสุดท้ายได้แบบนี้ ถ้าเราจะรูดอยู่ก็จะได้อยู่สิบตัวเนาะ และงวดต่อมาครับ หนึ่งธันวาพี่น้องครับหนึ่งธันวาออกอะไรครับ สี่ หก หนึ่ง สอง ห้า สอง หลักสิบที่เราหาอยู่ก็คือห้าตัวนี้ครับ และเราก็ได้ห้าด้วย ได้ห้าตัวเดียวก็จะถูกวิ่งห้าและจะถูกที่ x ห้า x โอเคครับเรามาดูงวดต่อไปครับก็คือหนึ่งธันวาไปใช้สิบหกธันวาครับ ผมให้ใช้สามคูณสิบบนงวดนี้จะเป็นสามคูณที่ห้านะ สามคูณห้าเป็นสิบห้าพี่น้องครับเราได้ห้า ผลคูณได้ห้าเอาห้ามาบวกรหัสตรงนี้ก่อนนะห้าบวกสามจะได้แปดนะงวดนี้ ตัวแรกคือเลขแปดครับ เอาแปดมาบวกหนึ่งจะได้เก้าครับ เก้ามาบวกสามจะได้ สองครับ แล้วเอาสองมาบวกห้าจะได้ที่เจ็ดครับ เราได้มาแล้วแปด เก้า สอง เจ็ด ในชุดที่หนึ่ง เรามาดูสูตรที่สองครับผมให้ใช้สิบหน่วยล่าง แล้วก็บวกหลักร้อยไอ้หลักสิบครั้งที่หนึ่งแบบนี้ งวดนี้เป็นสองบวกสองได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า ได้เก้าแล้วเอาเก้ามาบวกรหัสศูนย์ตัวนี้เก้าบวกศูนย์จะได้ที่เก้า บวกห้าได้สิบสี่ บวกสองได้สิบหก บวกสี่ได้ยี่สิบ นี่ครับเราจะได้แบบนี้พี่น้องครับ สูตรที่หนึ่งได้แปด เก้า สอง เจ็ดสูตรที่สองได้เก้า สี่ หก ศูนย์ตัดเลยครับ ตัวไหนชนกันเราจะนำไปเป็นหลักสิบทันทีโอเคครับ แปดไม่มีเก้า เก้ามาแล้วครับหนึ่งตัวแล้วครับตัวที่เราได้คือเลขเก้า เราจะนำเก้ามาไว้ตรงนี้เพื่อใช้งวดต่อไป สอง สูตรนี้ไม่มีสองเจ็ด สูตรนี้ไม่มีเจ็ด พี่น้องครับสรุปงวดนี้ก็ได้เก้าตัวเดียวอีกแล้ว เราได้เก้ามาตัวเดียวเราจะนำเก้าไปเป็นหลักสิบในงวดต่อไป ถ้าไปใช้จริงเราจะได้ในรูปนี้ คือ x เก้า x นี่ครับค่า x ใครอยากใช้ค่า x ที่หลักหน่วยก็สิบหาง หรือพี่น้องมีในใจตัวไหนก็นำมาชนตัวนี้ตัวนี้เรายืนที่หลักสิบไว้แล้ว และงวดต่อมาครับหนึ่งธันวาพี่น้องครับงวดนั้นออก เจ็ด หก สาม แปด เก้า ห้า แปด เก้า ห้าเราได้เก้า ตัวเดียวในหลักสิบและก็ออกเก้า ห้าเราจะถูกที่ x เก้า x และ รูดเก้าในหลักสิบก็จะได้อยู่สิบชุดก็จะถูกที่เก้า ห้าด้วยโอเคครับมาดูงวดต่อไปครับจะเดินต่อไหม สำหรับสูตรนี้ สามคูณสิบบนครับสามคูณหลักสิบบนพี่น้องครับวันนี้สามคูณเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะ เจ็ดไปบวกสามได้ศูนย์ครับ ศูนย์ไปบวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งไปบวกสามได้ สี่ สี่ไปบวกห้าได้เก้า ส่วนสูตรที่สองตามต่อเลยครับ ผมให้บวกสิบหน่วยล่างและก็สิบครั้งที่หนึ่ง เป็นห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบได้ศูนย์นะครับ เมื่อเอาผลบวกศูนย์มาบวกรหัสศูนย์ตัวนี้ก็จะได้ศูนย์อยู่ดีศูนย์ ไปบวกห้าจะได้ห้า ห้าไปบวกสองจะได้เจ็ด เจ็ดไปบวกสี่จะได้หนึ่งอ่ะ ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง ได้มาแล้วใช้ระบบเดิมครับเอาไปชนกันตัวไหนถูกนำไปใช้ทันที ศูนย์ตัวแรกมาเลยครับคือเลขศูนย์ที่ได้นะ เราได้มาแล้วหนึ่งตัวคือศูนย์งวดนี้ หนึ่ง มาอีกแล้วครับหนึ่งตัวคือหนึ่งครับงวดนี้อ่าเราได้สองตัวแล้วหลักสิบ ศูนย์และหนึ่ง สี่ ไม่มีเก้าไม่มีสรุปพี่น้องครับ สรุปงวดนี้แตกต่างจากทุกงวดเนื่องจากได้หลักสิบอยู่สองตัวคือศูนย์ และก็หนึ่งแบบนี้ เมื่อนำไปใช้เราจะใส่เครื่อง x เข้าไปแทนค่า x แทนค่า x เมื่อนำไปใช้จริง พี่น้องอยากเอาให้มันเหลือน้อยที่สุดก็หาตัวเอามาตัดเอาแต่ถ้าเรารูดอยู่ได้ยี่สิบประตูพี่น้องหาเลขดับมาตัดก็ได้ตัดจากชุดรูดก็ได้หรือเอามาชนก็ได้เมื่อได้ศูนย์กับหนึ่งและ พี่น้องหาหลักหน่วยเจ๋งๆมาชนเอาสักตัวสองตัวก็จะได้อยู่ประมาณสี่หางเท่านั้น และงวดต่อมาครับ เราได้ศูนย์กับหนึ่งในหลักสิบและงวดต่อมาออกเลยครับ สองมกราหกเก้า แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์หก หลักสิบ คือเลขศูนย์นะครับ เราจะถูกที่ศูนย์ตัวนี้ x x ศูนย์และวิ่ง รูดศูนย์ตัวนี้ มาต่อเลยครับ ถูกเช่นเดิมแต่ได้สองตัวงวดนี้ มาดูงวดต่อไปครับสองมกราไปใช้สิบเจ็ดมกราจะได้สักกี่ตัวมาดูกันพี่น้องครับ สามคูณหลักสิบบน สามคูณศูนย์จะได้ศูนย์ ศูนย์ไปบวกสามได้สามนะครับ สามไปบวกหนึ่งได้ สี่ สี่ไปบวกสามได้เจ็ด เจ็ดไปบวกห้าได้ สอง ได้มาแล้วนะครับ สาม สี่ เจ็ด สอง แล้วทีนี้ก็มาดูสูตรต่อไปครับ สูตรต่อไปลุงธัชให้ใช้หลักสิบ สิบล่างและก็หน่วยล่างและก็สิบครั้งที่หนึ่งแบบนี้บวกกัน งวดนี้หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้า เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกเอาหกมาบวกศูนย์ก็จะได้หก ตัวที่หนึ่งได้เลขหก หกไปบวกห้าได้ หนึ่ง หนึ่งไปบวกสองได้ สาม สามไปบวกสี่ได้เจ็ด เราได้มาแล้วพี่น้องครับคือหกหนึ่งสามเจ็ดแล้วทีนี้ ก็เอาสองสูตรนี้มาตัดกันเพื่อที่จะนำไปเป็นหลักสิบในงวดต่อไป สามตัวแรกมาเลยครับคือเลขสามพี่น้องครับมาแล้วหนึ่งตัวคือเลขสาม เราได้มาแล้วหลักสิบตัวที่หนึ่งคือเลขสามตัวที่สองจะมีไหม สี่ สูตรนี้ไม่มีเจ็ด ตัวที่สองคือเลขเจ็ด สองไม่มี สรุปพี่น้องครับเราได้สองตัวเหมือนกับงวดที่ผ่านมา คือได้สามกับเจ็ด นำมาใช้จริงจะมาในรูป x สาม x แล้วก็ x เจ็ด x ได้วิ่งสาม รูดสามวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดจะได้อยู่ ชุดละยี่สิบตัว พี่น้องหาตัวเอามาตัดเอา เมื่อได้สามกับเจ็ดเราจะนำสามกับเจ็ดมาใช้ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมและงวดนั้นออกเลยครับ แปด เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สอง หลักสิบคือเลขเจ็ดครับเราตามหาและทำอยู่ก็คือเลขเจ็ดตัวนี้ และผลที่ออกคือเจ็ดตัวนี้เราจะถูกที่ เจ็ดตัวนี้และ เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้ x เจ็ด x ตัวนี้ นี่ครับเราจะได้แบบนี้พี่น้องครับ โอเคครับ ทีนี้มาถึงงวดปัจจุบัน ผมขอทำความเข้าใจกับพี่น้องนิดหนึ่งสูตรมันเดินมาแบบนี้เดินมาดีๆเนี่ยพี่น้องครับ ถ้ากรณีถ้างวดสุดท้ายกำลังจะทำเนี่ย ถ้าสูตร สูตรนี้เดินต่อสูตรนี้ไม่เดินผิดทันทีนะครับพี่น้องครับมันจะผิดทันที นี้แหละคือข้อสำคัญถ้าพี่น้องจะนำไปใช้ต้อง ยอมรับจุดนี้ให้ได้ก่อนเนาะมาครับ ผมพาคำนวณเลย จะมาไม่มาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เรามาลุ้นกันอย่างเดียว วิธีทำผมให้ใช้สามคงที่คูณหลักสิบบน วันนี้จะเป็นสามคูณเจ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ตัวแรกคือเลขหนึ่ง เอาหนึ่งไปบวกหนึ่งได้สอง สองไปบวก สามเป็น ห้า เอาห้าตัวนี้ไปบวกห้าอีกครั้งหนึ่ง ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ในชุดที่หนึ่ง เอาชุดที่สองมาตัดพี่น้องครับ สูตรนี้เหลือศูนย์เหลือ ตัวเลขตัดแล้ว สูงสุดแค่สองตัว มาดูว่านี้จะเหลือสักกี่ตัวครับ สูตรที่สองผมให้ใช้สิบล่างหน่วยล่างและก็สิบครั้งที่หนึ่งแบบนี้ สามตำแหน่งนี้บวกกันครับ งวดนี้จะเป็นหนึ่ง ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกเก้าได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ดไปบวกศูนย์ก็จะได้สิบเอ็ดเนาะได้หนึ่ง หนึ่งไปบวกห้าได้หก หกไปบวกสองได้แปด แปดไปบวกสี่ได้สิบสอง ได้มาแล้วครับ หลักสิบพี่น้องเห็นยังครับ มีกี่ตัว มาชนเลย หนึ่งตัวแรกมาแล้วครับ เราได้แล้วหลักสิบงวดต่อไปตัวที่หนึ่งคือเลขหนึ่งนั่นเอง สองตัวที่สองคือเลขสอง ได้มาแล้วครับหนึ่งและสองในหลักสิบ ห้าไม่มีศูนย์ไม่มีอ่า เป็นยังไงบ้างพี่น้องครับตัวที่ได้คิดว่ามันน่าจะมาไหม แล้วถ้ามันมา ผมจะทำแบบนี้ครับมาดูผมจะตั้งหนึ่งและสองในหลักสิบ เราจะได้อยู่ยี่สิบตัว มานะมาดูนะทีนี้จับคู่แล้วนะ ถ้าหนึ่งมาจะได้ที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าตัวสุดท้าย ถ้าสองมาล่ะ นี่ได้มาแบบนี้ครับ แล้วทีนี้ตัวต่อไปจะเป็นเลขเด่นทันทีผมจะคัด เพื่อที่จะให้มันน้อยนะครับ งวดนี้ถ้าหนึ่งมาจะได้หนึ่งไหนครับจะได้หนึ่งนี้ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด ถ้าสองมา สองศูนย์ สองสอง ขออภัยครับ ผมผิดแล้ว อันนี้ไม่ใช่นะครับ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองเก้า จะได้ออกมาชุดละ ห้าตัว หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งหกหนึ่งแปด สองหนึ่ง สองสามสองห้า สองเจ็ด สองเก้า แล้วทีนี้ผมจะเอาหลักร้อยมาประกบให้พี่น้องดูนะ เราได้ลงหลักร้อยไปแล้ว หลักร้อยได้สามเก้าศูนย์ ในชุดนี้เราหาหลักร้อย หลักร้อยออกมาคือสามเก้าศูนย์ตัวนี้นะครับแล้วผมจะ เอาตัวนี้มาชนให้พี่น้องดู เอาตัวที่คิดว่ามันน่าจะมา ผมจะเอาตัวนี้มาครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งแปด และศูนย์สองศูนย์ ศูนย์ ศูนย์สองหนึ่งครับโอ้ผมไม่เขียนเนาะ ศูนย์สองหนึ่งนะพี่น้องครับ ศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สองสาม ศูนย์สองห้า ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองเก้านี้คือตัวที่คิดว่าที่ลุงทัศน์คิดว่านะ ที่คิดว่ามันมีโอกาสมามาก แต่พี่น้องไม่จำเป็นต้องตามผมนะนี้ผมเลือกออกมาเฉพาะ ตัวที่ความเข้าใจผมคิดว่ามันน่าจะมา ในสิบตัวนี้พี่น้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ เลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะไม่มีสักตัวในนี้เลยก็ได้อ่ะอยู่ที่พี่น้องแล้วแหละ แล้วถ้าได้มาแบบนี้ตัวไหนมันจะเน้นที่สุด เดี๋ยวนะครับผมกำลังจะหาตัวเน้นให้ มาครับ ถ้าสองมาตัวที่ผมจะเน้นผมจะเน้นที่สองห้า สองสาม ถ้าหนึ่งมา จะเหลือที่หนึ่งหกตัวเดียวถ้าหนึ่งมานะ ถ้าหนึ่งมาน้ำหนักจะอยู่ที่หนึ่งหกตัวเดียวเลย ถ้าสองมาจะมาที่สองห้ากับสองสาม เท่ากับว่าพี่น้องครับเราได้สองตัวบนอยู่ณขณะนี้ ในยี่สิบหางนี้ยี่สิบหางนี้ผมคัดออกมาเหลือห้าหางคือ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด ถ้าสองก็สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองเก้า เท่ากับว่าสิบชุดที่ผมคาดว่าที่ความเข้าใจของผมคิดว่ามันมีโอกาสมามากที่สุด แล้วผมจับหลักร้อยที่ได้ศูนย์ สาม เก้า หรืออะไรพี่น้องครับเมื่อกี้ ใช่สามเก้าศูนย์นี้ มาชนมาประกบมัน ผมเลือกเอาศูนย์ตัวเดียวตัวนี้ เอาศูนย์มาตัวเดียวในศูนย์ สาม เก้าในสามตัวนี้นะ หรือใครอยากจะใช้สามใช้เก้าก็ได้ ไม่ต้องตามผมก็ได้ ก็จะได้ออกมาในรูปนี้พี่น้องครับมา ถ้าคิดว่า มันน่าจะเดินต่อพี่น้องนำไปใช้ได้เลย ส่วนมันจะเป็นยังไงไม่อาจที่จะบอกได้ โอเคนะครับ และคลิปต่อไปพี่น้องครับณขณะนี้ตัวเลขกลมๆหลักร้อยเราได้อยู่สามตัวหลักสิบได้อยู่สองตัว เราจะรอหลักหน่วยที่ผมจะลงต่อเนื่อง ต่อจากสูตรนี้ เมื่อเอามารวมกันหมดเราจะได้สามตัวตรงๆต่อไปนี้ถ้าสูตรของเราเดินต่อ โอเคนะครับมาสำหรับวันนี้คงจะพอแค่นี้ครับสำหรับ สิบบนตัดสองสูตรตัดออกมาแล้วเหลือหนึ่งและสองในหลักสิบ อ่ะ ถูกใจถูกตาไหมมีในใจพี่น้องไหมเอ่ย มันจะเดินให้เราอีกไหมสำหรับงวดนี้ โอเคครับวิธีทำลุงทัศน์บอกแล้วอธิบายแล้วเนาะ คงเข้าใจกันแล้วแหละมาท้ายสุดและสุดท้ายแล้วแหละทีนี้ ก่อนจะจากกันนะผมลุงทัศน์ครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมาครับขอบพระคุณมากๆวันนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ